เมื่อเรามองไปบนท้องฟ้า เราจะเห็นปรากฏการณ์การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจากการที่โลกหมุนรอบตัวเอง ทำให้คนบนโลกมองเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นทางด้านทิศตะวันออก จากนั้นเคลื่อนที่ไปและลับขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันตก นอกจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่ปรากฏบนท้องฟ้า ยังมีดาวอีกมากมายที่ปรากฏเด่นชัดในยามค่ำคืน สงสัยหรือไม่ว่า ดาวต่างๆที่เรามองเห็นบนท้องฟ้าแต่ละคืน มีลักษณะเหมือนกันหรือไม่ ดาวที่ดูกระจัดกระจายบนท้องฟ้านั้น หากเราลองใช้จินตนาการลากเส้นเชื่อมโยงดาวฤกษ์ดวงที่สว่าง ที่มีตำแหน่งใกล้กัน อาจมองเห็นดาวเหล่านี้เป็นกลุ่มดาวที่มีรูปร่างต่างๆตามจินตนาการของผู้สังเกต ซึ่งในแต่ละพื้นที่อาจแตกต่างกัน รู้หรือไม่ว่าเราสามารถพยากรณ์ได้ว่าดาวและกลุ่มดาวจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งอย่างไร โดยในแต่ละคืน ดาวฤกษ์หรือกลุ่มดาวที่เรามองเห็น จะมีรูปร่างแบบเดิมตลอดคืน แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งไป โดยกลุ่มดาวจะปรากฏขึ้นทางด้านทิศตะวันออก และปรากฏลับขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันตก เช่นเดียวกับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ และในวันถัดๆไป กลุ่มดาวยังคงมีรูปร่างเช่นเดิม แต่จะปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้าช้าไปเล็กน้อย และเมื่อครบหนึ่งปี กลุ่มดาวจะกลับมาปรากฏบนท้องฟ้าที่ตำแหน่งวันและเวลาเดิมในรอบปี โดยมีเครื่องมือช่วยในการดูดาว ซึ่งเรียกว่าแผนที่ดาว ซึ่งอยู่ในรูปแบบแผนที่ดาวกระดาษ โปรแกรมประยุกต์สำหรับโทรศัพท์สมาร์ทโฟน หรือแอปพลิเคชัน และโปรแกรมทางคอมพิวเตอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆ คืนนี้อากาศดีจริงๆเลยนะครับ ท้องฟ้าโปร่งมากๆเลย ผมว่าจะออกไปดูดาวสักหน่อย เพื่อนๆออกไปดูดาวด้วยกันสิครับ อ้าวเจมส์กำลังจะไปไหนน่ะ ดึกแล้วนะ ทำไมยังไม่นอนอีกล่ะ ผมยังไม่ง่วงเลยครับ เลยว่าจะออกไปดูดาวที่หน้าบ้านสักหน่อย อืม วันนี้ท้องฟ้าโปร่งดีนะ เหมาะที่จะดูดาวจริงๆด้วย ถ้าอย่างนั้นเราก็ออกไปดูดาวด้วยกันสิครับพ่อ ว้าว พ่อครับ คืนนี้มีดาวเยอะจังเลยนะครับ ใช่ สวยมากๆเลยล่ะ นี่เจมส์รู้ไหมว่าเราสามารถระบุตำแหน่งของดาวบนท้องฟ้าได้นะ จริงเหรอครับ เอ๊ะแล้วเราจะระบุได้ยังไงอะครับ การระบุตำแหน่งของดาวบนท้องฟ้า เราจะบอกด้วยค่าของมุมเงย เอ๊ะ มุมเงยคืออะไรเหรอครับพ่อ เกี่ยวกับการระบุตำแหน่งของดาวยังไง ผมยังไม่เข้าใจเลยครับ มุมเงยก็คือ มุมในแนวตั้ง หรือมุมที่มองสูงขึ้นไปจากเส้นขอบฟ้า ไปสู่จุดเหนือศีรษะ หรือจุดที่ตรงกับศีรษะของเราพอดีนั่นแหละ ซึ่งจะมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้าสิบ องศา มุมเงยนี้จะทำให้เรารู้ตำแหน่งดาวบนท้องฟ้า ผมเข้าใจแล้วครับ มุมเงยคือ มุมที่มองสูงขึ้นไปจากขอบฟ้าจนถึงดวงดาว ส่วนจุดเหนือศีรษะก็คือตำแหน่งที่ตรงกับศีรษะของผมพอดี ใช่แล้วล่ะเจมส์ เอ พ่อครับ ดาวอยู่สูงขนาดนั้น ถ้าเรามองด้วยตาเปล่า เราก็จะไม่สามารถบอกค่ามุมเงยเป็นองศาที่แน่นอนได้ล่ะสิครับ ไม่ยากเลยเจมส์ เพราะเราสามารถใช้มือของเราเนี่ยแหละ ประมาณค่าของมุมเงยได้ ว้าว จริงเหรอครับพ่อ ถ้าอย่างนั้นพ่อสอนผมหาค่าของมุมเงยด้วยมือบ้างสิครับ ได้เลย น้องๆครับ ขณะที่คุณพ่อสอนเจมส์นั้น น้องๆลองทำตามไปพร้อมๆกับพวกเขาดูนะครับ ก่อนที่เราจะไปหาค่าของมุมเงยกัน เราต้องมารู้จักวิธีการใช้มือในการวัดองศาก่อน เจมส์คอยดูมือตามพ่อแล้วทำตามนะ เอาละ เรามาเริ่มด้วยการชูนิ้วก้อยขึ้นแบบนี้ จะได้ค่าประมาณหนึ่งองศา ต่อมาถ้าเราชูนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง เรียงติดกันสามนิ้วแบบนี้ จะได้ค่าประมาณห้าองศา ถ้าหากเรากำมือแบบนี้ จะได้ค่าประมาณ สิบ องศา ต่อมา ถ้าเรากางนิ้วชี้กับนิ้วก้อยแบบนี้ จะได้ค่าประมาณ สิบห้า องศา และหากเรากางนิ้วโป้งและนิ้วก้อยออกแบบนี้ จะได้ค่าประมาณ ยี่สิบห้า องศา เอาละเจมส์ หลังจากรู้วิธีการวัดองศามุมเงยด้วยมือได้แล้ว คราวนี้เรามาเริ่มหาค่าของมุมเงยของดาวพร้อมกันเลยนะ ได้เลยครับ เริ่มเลยครับพ่อ เอาละ ถ้าอย่างนั้นเหยียดแขนออกไปจนสุดแขน หลังจากนั้นหลับตาข้างหนึ่ง แล้วมองเล็งไปที่ปลายมือ หลังจากนั้นก็เริ่มทำการวัดมุมเงย เริ่มต้นจากบริเวณเส้นขอบฟ้า ต่อขึ้นไปเรื่อยๆ ขณะที่ต่อมือขึ้นไป เราก็นับองศาไปด้วย จนถึงตำแหน่งของดวงดาว ที่เราต้องการ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ค่าขององศามุมเงยแล้ว ซึ่งเราจะใช้องศาที่ได้มาระบุตำแหน่งของดาว ว้าว เยี่ยมไปเลยครับพ่อ นี่เจมส์เห็นดาวดวงนั้นไหม ที่ใหญ่และสว่างกว่าดาวดวงอื่นน่ะ ไหนเจมส์ลองวัดดูซิว่าจะได้มุมเงยกี่องศา ได้เลยครับพ่อ ได้หกสิบองศาครับ เก่งมากเจมส์
น้องๆ คะ เราได้รู้จักวิธีหาตำแหน่งของดาวจากการหาค่าของมุมเงยโดยการใช้มือของตัวเองกันไปแล้ว แต่ค่าที่หาออกมาได้นั้นก็ยังไม่แม่นยำนะคะ เอ แล้วอย่างนี้น้องๆ คิดว่ายังจะมีวิธีใดอีกบ้างไหมเอ่ย ที่จะทำให้เราสามารถระบุตำแหน่งของดวงดาวได้แม่นยำมากขึ้น ว่าไงคะ น้องๆ คิดกันออกหรือยัง ถ้ายังคิดไม่ออกไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันกับเจมส์ได้เลยค่ะ
อ้าวเจมส์ตื่นแล้วเหรอ สงสัยเมื่อคืนจะดูดาวกันดึกไปหน่อย ถึงได้นอนตื่นสายแบบนี้ แหมก็เพลินดีนี่ครับพ่อ ผมยังคิดอยู่เลยว่า คืนนี้จะชวนพ่อออกไปดูดาวด้วยกันอีกนะครับเนี่ย ได้สิ นี่เจมส์ก่อนที่เราจะไปดูดาวกันคืนนี้ พ่อมีอุปกรณ์ที่จะช่วยให้เราศึกษาเกี่ยวกับตำแหน่งของดาวบนท้องฟ้าได้แม่นยำขึ้นมาแนะนำด้วยนะ เอ แล้วอุปกรณ์ที่พ่อว่านี่คืออะไรเหรอครับ แผนที่ดาวน่ะ แผนที่ดาวนี่เหมือนพวกแผนที่ทางหลวงหรือเปล่าครับ ก็มีส่วนเหมือนกันตรงที่เป็นแผนที่แสดงตำแหน่งเหมือนกันน่ะ แต่แผนที่ทางหลวงแสดงตำแหน่งของสถานที่ ส่วนแผนที่ดาวจะแสดงตำแหน่งของดาวบนท้องฟ้า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แต่แผนที่ดาวจะแสดงเฉพาะตำแหน่งกลุ่มดาวฤกษ์เท่านั้นนะ เอ๊ะ ทำไมถึงแสดงได้เฉพาะตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์เท่านั้นล่ะครับ สาเหตุที่ไม่แสดงตำแหน่งกลุ่มดาวเคราะห์ เป็นเพราะกลุ่มดาวเคราะห์มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งตลอดเวลา อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แผนที่ดาวจะแบ่งครึ่งทรงกลมของท้องฟ้าออกเป็นสองส่วน คือ ฟ้าทางทิศเหนือและฟ้าทางทิศใต้ โดยจะมีเส้นแบ่งซึ่งจะลากจากขอบฟ้าทิศตะวันออก ไปตามความโค้งของทรงกลมท้องฟ้า ผ่านจุดเหนือศีรษะไปยังขอบฟ้าทิศตะวันตก
ช่วงนี้ชี้แนะ การแบ่งฟ้าทิศเหนือและฟ้าทิศใต้ สามารถดูได้ง่ายๆ โดยสังเกตจากลักษณะ ถ้าเป็นฟ้าด้านทิศเหนือจะมีลักษณะคล้ายคนหน้ายิ้ม หากเป็นฟ้าด้านทิศใต้จะมีลักษณะคล้ายคนหน้าบึ้ง
บนแผนที่ดาวนั้นจะมีเส้นบอกตำแหน่งต่างๆ ทั้งเส้นแสดงทิศ องศามุมเงย และเส้นขอบฟ้า ซึ่งการวัดค่าองศาของมุมเงย เพื่อหาตำแหน่งของดาวจากการอ่านแผนที่จะแม่นยำกว่าการใช้มืออีกด้วยนะ พ่อครับ แล้วแผนที่ดาวนี้ใช้ยังไงล่ะครับ ใจเย็นๆก่อนเจมส์ ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นตอนการใช้เรามารู้จักส่วนประกอบของแผนที่ดาวกันก่อนนะ เวลาดูจะได้ไม่งง จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยเถอะครับ ได้สิ แผนที่ดาวนั้นจะประกอบด้วยแผ่นดาวและซองใส่แผ่นดาว ซึ่งแผ่นดาวนั้นจะแสดงตำแหน่งของกลุ่มดาวต่างๆ ส่วนบริเวณขอบจะมีสเกลปฏิทินบอกวันที่และเดือน ส่วนซองใส่แผ่นดาวนั้นจะถูกเจาะเป็นช่องเพื่อไว้แสดงเขตพื้นที่ท้องฟ้า เส้นขอบฟ้าและทิศ ที่บริเวณขอบจะเป็นเสมือนนาฬิกาบอกเวลา ซึ่งจะแบ่งเป็นชั่วโมง และมีช่องสเกลบอกนาทีเป็นขีด หนึ่งขีดละสิบนาที อ๋อ พอรู้ส่วนประกอบแบบนี้แล้ว ทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นเลยล่ะครับ เอาล่ะเจมส์ ถ้าเข้าใจแล้วก็มาถึงขั้นตอนที่เจมส์อยากรู้ที่สุดแล้วล่ะ วิธีการใช้งานใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะ เริ่มเลยแล้วกันนะ ขั้นตอนแรกเราจะต้องตั้งวันเวลาที่เราต้องการจะดูดาวก่อน โดยหมุนปฏิทินและนาฬิกาบนแผนที่ดาวให้ตรงตามวันเวลาที่เราต้องการจะดู เมื่อตั้งวันและเวลาเสร็จแล้ว เราก็จับแผนที่ดาวแหงนขึ้นทาบกับท้องฟ้า โดยให้ทิศเหนือ แล้วทิศใต้บนแผนที่ดาว ตรงกับทิศเหนือและทิศใต้ของภูมิประเทศจริง เพียงเท่านี้เราก็จะเห็นตำแหน่งของกลุ่มดาวที่เราต้องการจะดูแล้วละ อ้อ ยังมีข้อสำคัญอีกอย่างนะเจมส์ เวลาที่เราต้องการจะเปลี่ยนเวลา ให้หมุนแผนที่ดาวไปตามทิศทางของเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆ จนถึงเวลาที่เราต้องการจะดู อ๋อ ผมพอจะเข้าใจแล้วล่ะครับ เอาล่ะเจมส์ ในเมื่อตอนนี้ก็รู้วิธีการใช้แผนที่ดาวแล้ว เดี๋ยวลองทำให้พ่อดูหน่อยสิ ได้เลยครับพ่อ ผมกำลังอยากลองอยู่พอดี งั้นก็เริ่มเลย สมมุติถ้าเราต้องการดูดาวในเวลา ห้านาฬิกาของวันที่ห้า เดือนมกราคม เราจะต้องหมุนแผนที่ดาวยังไง เราก็จะค่อยๆหมุนแผนที่ดาวไปตามทิศทางของเข็มนาฬิกา ให้สเกลของเวลาตรงกับเวลา ห้านาฬิกา และให้สเกลของปฏิทินตรงกับวันที่ห้าของเดือนมกราคมครับ ดีมาก แล้วเราจะต้องทำยังไงต่อ จากนั้นเราก็จับแผนที่ดาวแหงนขึ้นทาบกับท้องฟ้า ให้ทิศเหนือและทิศใต้ในแผนที่ดาว ตรงกับทิศเหนือและทิศใต้จริงๆ เท่านี้เราก็จะเห็นตำแหน่งของกลุ่มดาวของวันที่เราต้องการจะดูแล้วครับ เก่งมากเจมส์ ถ้าอย่างนั้นคืนนี้เจมส์ก็คงจะหาตำแหน่งของกลุ่มดาวได้เองแล้วนะ แน่นอนอยู่แล้วครับพ่อ
น้องๆ คะ เรามาทำกิจกรรมสนุกๆ กันหน่อยดีกว่า น้องๆ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมต่างดาวต่างแดนกันดีกว่า กดที่ปุ่มกิจกรรมได้เลยค่ะ น้องๆ คะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงของการสรุปเนื้อหาทั้งหมดที่ได้เรียนในคาบนี้กันแล้วนะคะ น้องๆ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาสรุปไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แผนที่ดาวคือแผนที่ที่แสดงตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้าเท่านั้น จะไม่แสดงตำแหน่งของกลุ่มดาวเคราะห์ เนื่องจากกลุ่มดาวเคราะห์มีการเปลี่ยนตำแหน่งตลอดเวลา แผนที่ดาวคือแผนที่ที่แสดงตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้าเท่านั้น จะไม่แสดงตำแหน่งของดวงจันทร์และดาวเคราะห์ วิธีการใช้แผนที่ดาว อันดับแรก ตั้งเวลาและวันที่ให้ตรงกับวันที่ต้องการดูดาว โดยการค่อยๆหมุนแผนที่ดาวไปเรื่อยๆ ในทิศทางตามเข็มนาฬิกา หลังจากนั้นแหงนแผนที่ดาวทาบกับท้องฟ้า โดยให้ทิศเหนือและทิศใต้ในแผนที่ดาว ตรงกับทิศเหนือและทิศใต้จริง แผนที่ดาวนั้นจะประกอบด้วยแผ่นดาวและซองใส่แผ่นดาว ซึ่งบริเวณขอบของแผ่นดาวจะมีสเกลปฏิทินบอกวันที่และเดือน แผนที่ดาวจะไม่มีตำแหน่งของกลุ่มดาวเคราะห์ เพราะกลุ่มดาวเคราะห์มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งตลอดเวลา ซองใส่แผ่นดาวจะแสดงทิศและนาฬิกาบอกเวลา ซึ่งจะแบ่งเป็นชั่วโมง และมีช่องสเกลบอกนาทีเป็นขีด ซึ่งหนึ่งขีดจะเท่ากับสิบนาที วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะน้องๆ พบกันในคาบเรียนต่อไป สวัสดีค่ะ